กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพรักนะคะ และลูกศิษย์ครูแจมที่คิดถึงทุกคนเลย โอ้คิดถึงได้แต่คิดถึงทุกวันเนาะคิดถึงคิดถึง วันนี้คุณครูก็ได้เจอกับผู้ปกครองนะคะ หลายท่านเลยที่ผู้ปกครองมารับเงินเยียวยา 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทกับทางโรงเรียนวันนี้คุณครูก็ได้เจอกับนักเรียนแบบชั้นป.ผู้ปกครองชั้นป.6 นะคะ ไม่เป็นไรเราก็ เรียนรู้กันไปนะคะ แต่ก็ยังต้องสอนนั่นแหละลูกยังต้องสอนออนไลน์เพราะว่าตอนนี้ทาง หน่วยงานหรือทางอะไรที่มันสิ่งแวดล้อมจากภายนอกเนี่ยมันยังไม่ เปิดไม่ได้หรอกนะคะ เราก็ต้องเรียนออนไลน์ของครูแจ่มไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายอย่าเพิ่งเบื่อเบื่อไม่ได้ครูก็แต่ว่าครูเบื่อไหมครูก็อยากเจอนักเรียนนักเรียนก็อยากเจอครูอยากสอนอยากเปิดเรียนเป็นเรื่องปกตินะลูกนะ วันนี้ คุณครูก็จะมาพูดในวิชาหน้าที่พลเมืองนะลูกนะได้2วิชานะเนี่ย นะคะ2วิชาก็คือสาระเพิ่มเติมในหน้าที่พลเมืองคุณครูก็ต้องทำ คะแนนให้นักเรียนนะคะในเรื่องเดียวกันเกี่ยวกับวัฒนธรรมและมารยาทนี่แหละนะคะ แล้วก็วิชาสังคมก็เหมือนกันด้านวัฒนธรรมและมารยาทไทยนะคะที่เราทิ้งไม่ได้เราต้องมีอยู่นะคะต้องเรียนรู้ กับชีวิตประจำวันนะลูกนะ หนึ่งวัฒนธรรมไทยไปเลยลูกตั้งใจนะตั้งใจ ไม่ยาก นะเบื่อไม่ได้ต้องตั้งใจเห็น จะได้ยินเสียงครูแจ่มเจ้าเจ้าอยู่นี่แหละนะ ห้ามเล่นไม่เล่นเลยเล่นครูแจ่มรู้นะ เลยนั่งเล่นนะไม่ตั้งใจนะไม่ตั้งใจ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่บอกเอ๊ะเรียนไปแล้วเรียนไม่รู้เรื่องต้องได้ต้องได้ ต้องเรียนไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เล่นเกมไม่อะไรทั้งสิ้นอย่าเพิ่ง นะ ต้องเรียนบอกตัวเองว่าตั้งใจวัฒนธรรม ไทยมารู้ความหมายกันนะลูก สิ่งที่สร้างความเจริญงอกงามให้แก่สังคมไทย โดยเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต ดูการ์ตูนดิการ์ตูนมีความสุขจังเลยเห็นไหม ครูอยากให้นักเรียนครูมีความสุขแบบนี้เย้ <laughs> ดูประเภทของวัฒนธรรมไทยนะลูก ประเภทของวัฒนธรรมไทยเขามาแบ่งเป็นประเภทมีอยู่4ประเภทโดยนะ อันที่1คติธรรม อันที่2วัตถุธรรมอันที่3นิติธรรม อันที่4สหธรรมสี่อย่างนี้เรามาจัดที่มันเป็นประเภทที่โยใช้ในชีวิตประจำวันว่ามันอยู่ยังไงบ้างดู คติธรรม ดูนะ คติธรรมก็เป็นสิ่งที่สมาชิกในสังคมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมเช่นเบญจศีล เบญจศีลก็มี5ข้อ นะคะถ้านักเรียนได้เบญจศีลเบญจธรรมได้เลยข้อ1ถึงข้อ5มีบอกทุกอย่างเลยนะ ความกตัญญูกตัญญูใครบ้างความกตัญญูผู้หลักผู้ใหญ่ความกตัญญูผู้มีพระคุณความกตัญญูปู่ย่าตายายเป็นเรื่องปกติแต่เขาจัดอยู่ในคติธรรมใช่ไหมลูก ทีนี้มีรูปอะไรบ้างนักเรียนดูภาพเลย เห็นไหม ความกตัญญูนะ มีเหตุเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิด ปัญญาความกตัญญูเห็นไหมเบญจศีลเบญจธรรมห้ามทำอะไรให้ทำอะไรดูให้ดีนะคะ เป็นภาพนักเรียนก็บอกอยู่แล้ว อ่อนน้อมถ่อมตนนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้คติธรรมแล้วนิติธรรมนิติแปลว่าอะไรกฎหมายใช่ไหมลูก นิติธรรมเป็นสิ่งที่กำหนดขึ้น เพื่อให้สังคมเกิดความเรียบร้อย นะ เช่นกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ระเบียบข้อบังคับเนี่ยบังคับเลยนะ บังคับไม่ให้ทำบังคับไม่ให้ผิดถ้าผิดเมื่อไหร่ฉันจับอย่างเงี้ยผิดกฎหมายมีบทลงโทษด้วย อ้าวด้านกฎหมายเช่น คุณครูเคยสอนเกี่ยวกับกฎจราจรใช่ไหมลูก นักเรียนมีกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรเห็นไหม รถวิ่งทางไหนทางไหนมีความเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่นักเรียนดู กฎหมายจราจรขนาดมีกฎหมายจราจรน่ะ ยังขับกันไม่รู้เรื่องเลยอันนี้มอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้นทางเท้ายังขึ้น ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ ห้ามอะไรเขาห้ามทุกอย่างอ่ะแล้วเห็นไหมเดี๋ยวนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเลยนะ ระเบียบข้อบังคับเขาก็มีบทลงโทษนะลูก ทีนี้ข้ามทางม้าลายนักเรียนอันนี้จำเป็นมากเลยนะลูกนะ ข้ามทางม้าลายเนี่ย เวลาเราข้ามเนี่ยทางม้าลายรถบางคันนะรถบางคันก็ดีดี ก็จอดเรียบร้อยเราก็โค้งแล้วก็เราขอบคุณค่ะแต่บางคันมันก็ไม่จอดนะลูก จิตใจมันทำด้วยอะไรไม่รู้อะกูเห็นแล้วบางทีมันก็ไม่รู้จะรีบไปไหน นะบางทีมันต้องจอดในเส้นขาวข้างหลังใช่ไหมแล้วให้คนเดิน นะบางที่ก็ต้องมีตำรวจมาช่วยใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราคนข้ามเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะเพราะบางคันเนี่ยมันมาพรวดพลาดพรวดพลาดโครม โอ้ย เสียเวลาด้วยแล้วก็เสียเกิดแล้วมันไม่ดีอะลูกเราก็บาดเจ็บอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังแล้วทางรถก็ต้องดูจังหวะไฟเขียวไฟแดง ใช่ไหม ไฟเขียวก็ให้รถมันไปไฟแดงก็ให้มันจอด ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องทั้งสองฝ่ายเราต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะลูกนะ อันเนี้ยกฎหมาย นิติธรรมกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่อ วัตถุ ธรรม วัตถุเนี่ยก็สิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันใช่ไหมลูกเช่น บ้านเรือน ยานพาหนะบ้านเรือนเป็นไงวัตถุธรรม คนที่มีฐานะคนขยันคนทำมาหากินมีบ้านเรือนอยู่ดี เป็นบ้านแต่ละหลังอันนี้มันไม่จำเป็นนะเราอยู่ให้มีความสุขคิดว่าบ้านดูบ้านหลังนี้สิโอ้ ทาวน์โฮมนี่น่าอยู่เห็นไหมมีรถจอดมีอะไรเรียบร้อยเลยน่าอยู่น่าอยู่นะจ๊ะ ยานพาหนะเช่นอุตส่าห์ยานพาหนะนี่ มีเรือ อะไรเรือดำน้ำเรืออะไรที่เขาเรียกว่า เวลาก็ไปเที่ยวอ่ะ มีทุกอย่างในเรือเนี่ยนะ เครื่องบินยานพาหนะเป็นเครื่องบินทางบกทางน้ำทางอากาศใช่ไหมลูก ทางบกทางน้ำทางอากาศเราดูนะคะอันนี้ด้านวัตถุธรรมนะคะ วัตถุธรรม มันจำเป็นอยู่แล้วลูกสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะ ประเภทอีกอย่างหนึ่งสหธรรม สหธรรมก็จัดหมวดหมู่อะไรล่ะลูก เป็นสิ่งที่ เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน เพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เช่นการยืนเคารพธงชาติ การยืนตรงเคารพธงชาติ อย่างนักเรียนบางคนเนี่ยสอบวิชานาฏศิลป์น่ะ นักเรียนร้องเพลงชาตินักเรียนต้องยืนตรงนะลูก ต้องยืนตรงแล้วก็ร้องเพลงชาติส่งคลิปมาเนี่ยบางคนนั่งร้องอะไรอ่ะ ยืนตรงเคารพธงชาติต้องยืนร้องเพลงชาตินะลูกนะ เวลาเราเข้าไปในโรงหนังเห็นไหมคะ เราเข้าไปในโรงหนังอ่ะเวลาเราจะดูหนังอ่ะเขามีการโฆษณาใช่ไหมคะ มีหนังโฆษณาก็โฆษณาไปเพื่อจะรอให้คนเข้าถึงเวลาฉายเขาก็ฉาย พอได้กำหนดเวลาฉายเขาก็ปิดไฟมืด คนก็ยืนตรงเคารพธงชาติทีนี้ยืนตรงรูปอะไรขึ้นมา รูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหม รัชกาลที่10ใช่ไหมคะยืนตรงขึ้นจอแล้วก็ร้องเพลงชาติยืนตรง ร้องเพลงชาติ การที่เราร้องเพลงชาติตอนเช้าก็เหมือนกัน เราเข้าไปในโรงหนังเนี่ยเราก็ยืนตรงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเราต้องยืนตรงนั่นก็เรียกว่าสหธรรมใช่ไหมลูก แต่ถ้าหน้าเสาธง การยืนตรงเคารพธงชาติตอนเช้าเขาเรียกว่าสหธรรม เวลาพิธีการต่างๆเสร็จแล้วจบ นะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นก็เรียกว่าสหธรรมนะคะเป็นกฎระเบียบ ที่เราต้องปฏิบัติบางทีตอนเย็น 5-6 โมง 18 นาฬิกา ยืนตรงเคารพธงชาติอย่างเงี้ยเราอยู่สถานที่สำคัญตรงไหนแล้วแต่ เช่นอย่างกูไปที่หัวลำโพงเนี่ย พอ 6 โมง 18 นาฬิกาขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา ยืนตรงเคารพธงชาติทุกคนจะยืนตรงนิ่ง เพลงจบแล้วก็โค้งนิดนึง นั่นการแสดงว่า เราเป็นคนมีสหธรรมแล้วรู้กฎระเบียบหรือ 8 โมง 8 โมงเคารพธงชาติที่ไหนถ้าเราเห็นเหมาะสมยืนก็ต้องยืนนะลูกยืนตรง นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นวัฒนธรรมไทยที่เราต้องปฏิบัตินะคะเป็นแนวทางที่ต้องปฏิบัติตนเพื่ออยู่ร่วมกันให้เหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าสหธรรมใช่ไหมคะ เห็นไหมข้าราชการตอนเช้าเห็นไหมเขามายืนเชิญธงชาติเห็นไหมเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องเข้าแถวก็ต้องยืนตรงใช่ไหมคะเป็นแนวทางที่ปฏิบัติมาเหมือนกันนะคะ เอาการแต่งกายลูกการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ตามกาลเวลาที่มี ผลต่อตนเองและสังคมนะคะ การแต่งกายเอา ดูนักเรียน การแต่งกายเมื่อก่อนผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน นะนุ่งโจงกระเบนคาด ผ้าแถบข้างบนน่ะ ก็เหมือนผ้าพันไว้เหมือนผ้าเป็นผ้าสี่เหลี่ยมพันไว้ ผู้ชายนุ่งโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อนะลูกไม่สวมเสื้อ ดูภาพนี้ดูภาพดูนั่นในอดีตนะคะ ทีนี้ปัจจุบัน ผู้หญิง สวมใส่กระโปรง หรือกางเกง ผู้หญิงนะผู้หญิงเป็นสูทสวย ผู้ชายสวมกางเกงและผูกเนคไทเห็นไหม ชายหล่อเห็นไหมผู้หญิงก็สวยยืนตรงใส่รองเท้าหุ้มส้นเรียบร้อย นี่แหละนะคะ อันนี้ปัจจุบันอันนี้สมัยอดีตเห็นไหมการแต่งกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะลูก การรับประทานอาหารนักเรียนดูการรับประทานอาหารอ้าว การรับประทานอาหารอดีตใช้มือ เห็นไหม มีขันโตกมีน้ำมีวางมีข้าวเหนียวมีปั้นจิ้มกันใหญ่เลยนั่นคือสมัยอดีตนะลูกใช้มือใช้มือ นะอดีตไม่เป็นไรแต่ตอนช่วงโควิดนี่เราไม่ได้นะ ต่อไป ใช้ช้อนส้อมตะเกียบนักเรียนดูปัจจุบัน แต่ปัจจุบันนี้เราต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะเรื่องช้อนกลางเรื่องอะไรเงี้ยเรื่อง การระบาดของโรคโควิด -19 นะลูกนะไม่เป็นไรแต่นี่คุณครูให้ดู ลักษณะของการเรียนการสอนที่มันเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมกาลเวลานะคะ นี่เราต้องเรียนรู้กับปัจจุบันสอดคล้องกันไปนะลูกนะ ทีนี้มนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ด้านต่างๆไปตามกาลเวลาเช่น การแต่งกายการรับประทานอาหารสรุปนิดนึงลูก การแต่งกายการรับประทานอาหาร ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประดิษฐ์สิ่งอำนวยความสะดวกให้ ในการดำเนินชีวิตนะคะ การผสมผสานทางวัฒนธรรมได้แก่การรับวัฒนธรรมจากภายนอก การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมนะลูกดูหัวข้อไปการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมนะคะการเลียนแบบวัฒนธรรมนะคะอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา มีสาเหตุดังนี้นะคะที่ครูแจ่มได้บอกไปแล้วนะลูก ทีนี้การเปลี่ยนแปลงตาม การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมไทย อันนี้มีข้อดีนะลูกข้อดีและข้อเสีย ข้อดีและข้อเสียของวัฒนธรรม ข้อดีและข้อเสียของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมข้อดีมีอะไรบ้างดู ข้อดีก่อนนะลูกข้อดีทำให้การดำเนินชีวิตเกิดความสะดวกสบายใช่ไหมคะ ข้อดีนะลูกนะ ข้อดีทำให้เกิด การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะคะ ข้อเสียดูข้อเสีย ข้อเสียก็คือทำให้เกิดปัญหาด้าน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้คือข้อเสียนะลูก ทำให้เกิดปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้ข้อดีและข้อเสียของการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมนะคะข้อดี นะทำให้การดำเนินชีวิตเกิดความสะดวกสบายทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ข้อเสียก็คือทำให้เกิดปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงธรรมชาติถูกทำลายยังไงนักเรียนดูนะคะในภาพที่เขาให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์นะลูกนะ ทีนี้ทำให้วัฒนธรรมดั้งเดิม ทำให้วัฒนธรรมดั้งเดิมเลือนหายไปนะเลือนหายไปเลยลืมของดีๆไว้ นะคะอันนี้ต้องอนุรักษ์ไว้นะลูกอะไรที่ดีอนุรักษ์ไว้ ทีนี้ แนวทางการดำรง แนวทางการทำรงรักษาวัฒนธรรมไทย ทำรงรักษาไว้ให้อยู่นานๆมีอะไรบ้างลูก ไปพร้อมครูแจมเลยส่งเสริมและสนับสนุนสื่อมวลชน ให้ช่วยเผยแผ่วัฒนธรรมนะ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างชุมชน รวบรวมวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้มาอยู่ในแหล่งเดียวกันดูนะลูกส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดเครือข่ายวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมและสร้างปราชญ์ชาวบ้าน ทำให้ความรู้แก่ประชาชน อันนี้สำคัญนะลูกส่งเสริมและสร้างปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน คือปราชญ์ชาวบ้านมีในหมู่บ้านนะถ้านักเรียนปราชญ์ชาวบ้านมีใครทำอะไรเป็นอย่างเงี้ย อย่างคนทำประดิษฐ์ว่าวใช่ไหมทำเป็นนะปราชญ์ชาวบ้าน คนที่ทำเป็นเนี่ยต้องรู้นะการประดิษฐ์ว่าวเป็นยังไง หรือ การปลูกพืชผสมผสานเกี่ยวกับเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่หรืออะไรเงี้ยปราชญ์ชาวบ้าน และคนในชุมชนนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์นะเอามาเผยแผ่เกี่ยวกับให้คนรุ่นหลังรู้นักเรียนอันนี้สำคัญมากเลยนะคะให้ความรู้แก่ประชาชนนะคะ อันนี้ดีนะลูกนะ ต่อไป รณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรไทยนะลูกนะ ข้อนี้สำคัญมากนะรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรไทย เพราะฉะนั้นแนวทางการทำรงรักษาวัฒนธรรมไทย นะคะมีหัวข้อนักเรียนต้องเติมในหนังสือนักเรียนต้องนำไปเติมได้นะลูกนะ1 1 2 3 4 5 6นะคะสำคัญมากเลยนะคะ อ้าวสรุปวัฒนธรรมไทยลูก วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามของสังคมนะคะ การอนุรักษ์วัฒนธรรมทำให้วัฒนธรรมคงอยู่ต่อไป นะ ตกใจปะไม่ต้องตกใจ นะคะ การบ้าน วันจันทร์ที่13นะลูกอันนี้การบ้านไม่มีอะไรหรอกลูกดูพวหน้า138นะลูกนะพวหน้า138ข้อ4นะคะพวหน้า138 หน้า138ก็4นะลูกมันมีอยู่แล้วเติมไม่ดีนะลูกเติมไม่ยากไม่ยากนะคะแล้วก็ข้อ4ใหญ่ไม่เยอะเลยนักเรียนต้องทำมาเป็นร่องรอยที่นักเรียนต้องเรียนรู้กับครูแจ่มนะ ไม่ยากนักเรียนก็ทำมาสบายๆนักเรียนนะคะ การวัฒนธรรมไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา วัฒนธรรมอันนี้หน้า138นักเรียนก็หยิบหนังสือขึ้นมานะคะข้อใหญ่ อันนักเรียนเลือกเช่นการสร้าง รถไฟฟ้าการทำอะไรนักเรียนก็เขียนมานะลูกนะนักเรียนเห็นอะไรนักเรียนก็ทำมาตามที่เห็นอันนี้เกี่ยวกับมารยาทนะลูก สำหรับวันนี้ครูจำศรีก็ใช้เวลามาพอสมควรนะคะคิดว่านักเรียนของคุณครูคงตั้งใจนะลูกนะตั้งใจ เราจะต้องตั้งใจแล้วก็ต้องเรียนรู้จาก การอ่านด้วยนะลูกอ่านเนื้อหาข้างหน้าให้ดีนะคะเดี๋ยวปลาย อันนี้เดือนกันยาเดี๋ยวตุลาเรามีการสอบนะลูกนะ นักเรียนก็อย่าลืมความรู้จะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ครูจำศรีก็ ขอให้ท่านผู้ปกครองและลูกๆอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะขอจบเป็นเช่นนี้นะคะสวัสดีค่ะ